สวัสดีครับ ผมเซเว่นนะครับ เป็น เอฟ ซี ของอีซูซุเทียบหัวอุดรนะครับ สาขาสำนักงานใหญ่นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพบกับรถรุ่นใหม่นะครับ ตอนนี้จะเป็นโมเดลล่าสุดนะครับ เครื่อง สองจุดสอง Max Force นะครับ เครื่อง สองจุดสอง Max Force นี้ปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง ปรับปรุงอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับอัปเกรดให้นะครับ เร็วขึ้น แรงขึ้นประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับผม มาพร้อมกับแรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับผม มาพร้อมกับเกียร์นะครับ Lineartronic นะครับ เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่นะครับ พร้อมกับระบบหัวฉีดแรงดันสูงนะครับ สองร้อยห้าสิบ เมกะปาสคาลนะครับผม ตัวนี้ทนทานด้วยนะครับ timing เกียร์นะครับ ตรงนี้คือเราจะเซ็ตช่วงล่างใหม่นะครับ เฟืองท้ายใหม่ เกียร์ใหม่ เพื่อประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ในส่วนของเกียร์เป็น แปด สปีด ก็จะมีในส่วนของที่เป็นเกียร์ overdrive นะครับ อยู่ตำแหน่งที่เกียร์ เจ็ด และเกียร์ แปด นะครับ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการขับขี่ที่ smooth ยิ่งขึ้นนะครับการประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับ ประหยัดน้ำมันได้เพิ่มเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากเดิมนะครับผม ตัวนี้นะครับ ในส่วนของ รูปทรงภายนอกนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับผม